เซลแบบ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว on top อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของที่เซล แต่คือห้างแบบผีหลอกมากนะของชนีเลิศอยู่นะเลยพวกนี้คือลดราคาหมดเลยนะคะ อันนี้จากพันสี่ห้าสิบ เหลือ เก้าเก้าเก้า แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ on top อีกฮอตที่สุดแห่งปีนะฮะ น่ารักมากเลยอ่ะเธอ น่ารักเนาะ หนังแบบหอมมาก รูปลง ไอ จี สวยๆนะคะ เออ มาบ้านดิฉันนะ ดิฉันทำข้าวต้มให้กินนะคะ ข้าวต้มกุ้ง กุ้งคือแบบว่าหลอกดาวมากเลย หดมาก
Breakfast
เออ
เป็น Oriental breakfast
มีกาแฟ ใช่ เพราะเราเป็นคน Oriental ใช่ไหม ไม่คะเมื่อคืน
นอนหลับสบายค่ะ อากาศแบบกำลังดี ไม่หนาวไม่ร้อนเกินไป
โอเค อาคารทาน breakfast ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะได้รีบออกแถดแตดออกไปข้างนอกนะคะ
มีเห็ดและกุ้งและไข่นะคะ
ดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ Lifestyle ยูทูบเบอร์ที่มั่นโหนกที่สุดในสามโลก รีวิวแบบจริงใจ โดยไม่สลีสนแตดใดๆทั้งสิ้นค่ะ
แล
เกสด้วยค่ะกลับมาอีกแล้วค่ะ
้ว
ไม่ได้เจอกันหลายหลาย
หน้าซ้ำเหลือเกิน
หลาย season เลยนะคะ เราตอนนี้เราอยู่ข้างหน้า Schiller อะไรนะ statue เนาะ
อ่านโพนิดนึงนะคะ A German playwright, poet and philosopher and historian
มึง เออ แปลเป็นไทยด้วย poet นักกวีเนาะ
นักกวี นักปราชญ์ แล้วก็นักปรัชญา
อะไรประมาณนี้ เออ ประมาณนี้นะมีอายุท่านก็คือหนึ่งแปดหกสองเนาะคือวันนี้
ใช่
plan คร่าวๆ แอนเขาอยากไปเที่ยวไฮเดนแบร์ก เพราะว่าเออทุกคนที่มาเยอรมันเนี่ยต้องไปเที่ยวเมืองนี้ แล้วมันไม่ไกลจากบ้านเอสก็นั่งรถไฟรถไฟหวานเย็นนะหนึ่งชั่วโมงครึ่งเองอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้ามีเวลาจะไป vlog ที่มันฮามให้ด้วย แต่ว่าก็ไม่สัญญานะคะ เราดูเรา chill ก็เดี๋ยวจะมาเริ่มทัวร์หวานเย็น
ชัวหวานเย็น
เริ่มที่เมืองเอสเลยนะคะ เห็นอย่างนี้คือแบบ เห็นปะ ยังไม่แปรงฟัน
คือตามกระจกตรงตามป้ายรถเมล์เนาะเป็นน้ำแข็งอะแม่คะนิ้งอะ
หนาวมากแม่คะนิง แต่เมืองไทยก็หนาวใช่ไหมปีนี้นี่ชิลผักใครดู vlog เอสอย่างเงี้ยเอสมาบ่อยอยู่แล้ว เพราะว่าเวลาเข้าเมืองมาช้อปปิ้งช้อปปิ้งอะไรเงี้ยเป็นเป็นเมืองเล็กๆนะ ไม่มีอะไรเนี่ยเออเราจะเดินไป ไมเซอร์โดมนะครับ หรือว่าอ่า cathedral ตรงนั้นน่ะในเมืองนะครับ ที่เอสเคยไปถ่ายให้ดูบ่อยๆอายุเป็นพันปีอ่ะใครมาก็ต้องพาไปเดินเนาะนี่
จุดขายบ้านค่ะ เขาสมัคร
ถ้าช่วงคริสต์มาสมันสวยนะถนนเส้นเนี้ยฉันชอบอีต้นไม้อย่างเงี้ย
เออแต่มันนั่นมันมันเหมือนเป็นแบบเหมือนดอกก็เป็นพุ่มๆอ่ะเนาะ
ใช่เห็นไหมเห็นไม้ไม้เสโดมยังข้างหน้าเห็นปะทางขวามืออ่ะ นี้ซ้ายมือนะคะเป็น Stadttheater นะคะเวลามีงานมีการแสดงมีอะไรเงี้ยจำอวดเขา ซื้อบัตรนะต้องซื้อตั๋วมาดูอะไรเงี้ย
มันเหมือนเป็นโรงละครแห่งแห่งเมืองเนาะ
เรื่องละครแห่งแห่งเมืองเออก็เนี่ยแหละใหญ่ไหมแล้วอันนี้ก็คือขวามือเนี่ยเป็นไมเซโดม ข้างหลังนะคะแล้วก็ตรงข้างหน้ารูปปั้นเนี่ยจะเป็นอ่าคุณอะไรวะกูเทนแบก รู้จักไหม
คือทำแบบคือใคร
นางเคยออกไปออกไกลบ้านด้วยนะ ไม่เขาไม่ได้เชิญนางไปออกนะแต่หมายถึงว่าเขาพูดถึงนางเป็นคน คนคิดระบบเอ่อแป้นพิมพ์
อ่า
ทำให้วิวัฒนาการการเรียนรู้ศาสตร์ศิลปะวัฒนาการอะไรอย่างเงี้ยได้รับการเผยแพร่เอาชื่อนางไปตั้งเป็นเป็นชื่อมหาลัยก็คือโยฮันกูเทนแบก Universität Mainz นะครับ อืม ก่อนถึงโดมก็จะเป็นถนน Fußgängerzone หรือว่าถนนคนเดิน pedestrian ที่แบบว่ารถห้ามเข้าจะอยู่ตรงนี้
อ่า
แต่ว่ามันมีติ่งนิดนึงก็ไม่ก็มี shop แบบปกติอะไม่ได้มีอะไรแบบ
ยักษ์ร้าน
เออตามเมืองที่แบบว่าสำคัญสำคัญหัวเมืองเนาะก็จริงๆเป็นเมืองเล็กแต่ว่าถ้าไม่ไม่ได้อยากได้กระเป๋าลุยวิตตองกระเป๋า Hermès คือมันมีทุกอย่างในเมืองเนี้ยเมืองมันเล็กมากอะไรเงี้ย
กำลังดีนะ
ใช่
คมนาคมก็สะดวกสบาย
คมนาคมสะดวกสบาย คือเป็นเมืองที่ค่อนข้างมีเงินเพราะมันเป็นลายไม้เก็บมันเป็นมันเป็นแหล่งทำเลผลิตไวน์
อ๋อ
อันดับต้นๆของเขาเรียกว่าอะไรนะคนที่นี่ทำงานบริษัทผลิตแก้วช็อตอะช็อตสวินเซลก็อยู่ที่นี่อะไรอีกวะมีไฟไฟเซอร์บริษัทเลยนะ
แก้วสด ไปเสพยา
ไบไบออนเทคไบออนเทคก็อยู่ที่นี่อยู่ที่เมืองเอสแล้วก็มี
อ่า ยา
เบอร์ลิงเกอร์อิงเกิลไฮม์บริษัทยา
ก็คือบริษัทยาทั้งนั้นเลย pharmacy industry pharmaceutical
เออก็อยู่แถวนี้ใช่ก็คือเป็นเป็นเป็นเมืองเป็นแหล่งทำเลที่คนอยู่แถวเนี้ยค่อนข้างมีตังค์เออ
ก็คือเขา มหาลัยก็จะแบบเน้นไปทางด้านวิทยาศาสตร์ทางด้านยาเนาะแบบ
ประมาณนั้นใช่ก็เหมือนแถวบ้านอยู่แถวบ้านอยู่คนก็คนก็มีตังค์
ใช่ก็จะเป็น engineer ซะส่วนใหญ่ ที่เนินแบกคือ เอฟ เอ ยู ก็จะดัง engineer กับ healthcare เพราะมันมี
อ่า
Siemens Healthcare กับ Siemens อยู่
อ๋อเออใช่
คือเขาเหมือนจะเอาความเจริญกับมหาลัยไปควบคู่กันอะเพื่อเขาได้ take เด็กที่จบแล้วอะเนาะ
อืม อืม
มาเข้าทำงาน
เป็น heritage ต่อไปใช่ไหม
ใช่เพราะมันก็เหมือนแบบคนแบบ อย่างที่เนี่ยมันจะดีเพราะมันมี Ausbildung อะเนาะ
ใช่เอาพีดุ้งก็คือ apprentice คือการเขาเรียกว่าอะไรนะสายอาชีพ
สายอาชีพซึ่งพนักเด็กเด็กนักเรียนอะคือไม่ยังไม่ไม่จำเป็นต้องเรียนจบ
อืม อืม
ก็คือเรียนเรียนไปด้วยพร้อมกับเริ่มทำงานในบริษัทไปเลยด้วย
ทำงานไปด้วยทำงานจริงจังไปเลยไม่ไม่ไม่ใช่เริ่มทำงาน่มึงทำงานจริงจังเลยกูเคยทำเอาคือดุ้ง
ใช แล้วเขาก็เขาก็จะ rotate พนักงานพวกเนี้ยไปตาม ตาม station ต่างๆเพื่อเรียนเพื่ออยากให้รู้ว่าคือชอบอะไร
station แผนก อืม นี่ไงเรียนการโรงแรมปูเตียงกูทำได้หมดอ่ะอีดอก ใช้กูสะคุ้มเลย
ซึ่งมันดีนะมันเหมือนเป็นการเป็นการการันตีแล้วว่าคุณมีงานแน่นอน
<laughs> ดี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  ดี เออ
แล้วเอาชีวิตที่ยุ่งสมัยเนี้ยนะไม่ได้แบบหาง่ายนะ คือบริษัทอะต้องการ recruit คนพวกเนี้ยเข้ามาเยอะๆ เพราะเขาจะได้มีเหมือนรองรับอะ
แรงงานราคาถูกด้วยแล้วก็ฝึก
ใช่ไม่ คุณเตรียมแบบ
<laughs> ก็ถูกด้วยแหละ
อนาคตไง
อ๋อเหรอ ตรงนี้ก็คือจะสวยงามมากนะครับ Christmas market ก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนกันอย่างเงี้ยเป็นวันธรรมดาก็จะมีแบบ farmer market อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่วันนี้ของขายน้อยเพราะมันหนาวจริงๆ ใครจะออกมาเดินใช่ปะ
แล้วเราไงคะ
แต่อันเนี้ยคือ Mainzer Dom นะครับ คือโดมที่มีอายุเป็นพันปีเลย เป็นน่าจะเป็นอันดับสองนะของของประเทศเยอรมันเนี่ย รูปลง ไอ จี สวยๆนะคะ เออ คาเฟ่มึงมาดูคาเฟ่ที่เก่าแก่ที่สุดนะคะ มึงสังเกตจากเอ่อคนที่กินอายุรวมกันประมาณห้าหมื่นปี ในร้านฉันเคยเข้าไปฉันเด็กสุดเธอ
อ๋อแล้วเขาก็มีขายเนี่ยอีโดนัทอ่ะ
มีขายทุกอย่างขนมอร่อยนะ มึง กูลูกชายร้านเนี้ยคนโตอ่ะหล่อมาก แล้วเขาขายน้ำแอปเปิลแล้ว
ไหนคนไหนคนนั้นคนโต
แล้ว จำไม่ได้ แล้วนางเคยไปอยู่ประเทศจีนมา มึงคุยภาษาจีนกับนาง แล้วก็นะไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าใช่คนนี้แอนคะเสาอันเสาตกน้ำมันอันนี้เอาไว้ทำอะไรคะ
มันคือ nail column ค่ะเขาเอาไว้ใช้ตอนสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
หลังหรือตอนหลัง
หลังเขาเก็บเหมือนซากมาแล้วเอามาใช้ทำในการอะไรนะโฆษณาชวนเชื่อ
อืม
แล้วก็ประชาสัมพันธ์เพื่อ
fundraising ใช่ไหมหาเงินน่ะพูดง่ายๆอะไรเงี้ยเข้ามาดู
fundraising
Mainzer Dom เปิดจ้า ผู้ชายในเครื่องแบบเธอ
ตำรวจหน้าตาดีกว่า
คนนัก นักดับเพลิง
โดยโดยส่วนใหญ่ตำรวจจะหน้าตาด
เออตำรวจหน้าตาดี เขาคัดหน้าตามึงรู้ป่ะที่เนี่ย
ี ไม่ทราบแต่แต่แต่ว่าเขาส่วนใหญ่ตำรวจจะหน้าตาดี
คัดจริงๆ ยิ่งที่สนามบินนะคัดหน้าตาเพราะอะไรรู้ป่ะมัน easy to nego- มัน easy to negotiate จิตจิตวิทยาเออเพราะว่ามันทำให้เวลามีปัญหาอะไรอ่ะ
อ่า เออเออเออ
สามารถใครก็อยากคุยกับคนหน้าตาดีป่ะ beauty privilege อ่ะมีจริงนะฮะ
ที่นี่นะ
ไม่ใช่ มีจริง ๆ มีจริง ๆ เออ มันเป็นมันคือเรื่องจริงเธอ เดินถึงถนนที่สวยที่สุดของที่นี่นะครับ คือออกุสตินาสตราเซอร์หรือว่าถนนเอ่อออกุสตินานะครับ อยู่ตรงนี้
ตายอ่ะแบบเนี้ยแล้วลากกระเป๋าโอ้โหย
อืม คุยร้านคาเฟ่คาเฟ่มาเปิดใหม่ก็หลายร้านอยู่นะ อันนี้คือจุดที่คนเวลามาท่องเที่ยวก็จะมาถ่ายรูปนะคะ คือจุดนี้ ประมาณเนี้ยแล้วมันจะเห็น Mainzer Dom ข้างหลังด้วยเห็นปะเออเนี่ยคือจุดนั้นแหละ เดี๋ยวจะพาไปดู Wasserturm เนื่องจากว่า connection มันไม่ค่อยดีมันใช้เวลาประมาณแบบว่า ยี่สิบห้า นาทีในการในการเปลี่ยนเครื่องเราก็เลยแบบว่าเอ้ย
เปลี่ยนรถไฟ
งั้นเออเปลี่ยนรถไฟ
เปลี่ยนเครื่อง
ก็เลยแบบมาดูในเมืองนิดนึงเนาะมันจะมี Wasser ชั้นอะจริงๆแล้วที่ฉันอยากแวะห้างเพราะว่าตอนนั้นมาดูอยากได้แจ็คเก็ตตัวนึงแล้วราคามันยังสูงอยู่ก็เลยแบบรอให้มันลดก่อนเออไปไอ้ที่จะได้เห็น
ไปค่ะ
Wasserturm
มาสักทัวร์เหรอ
เสากักเก็บน้ำ <laughs> สมัยโบราณ
คือตื่นเต้นกูจะไปดูช้อปปิ้ง
จะไปดูจะไปซื้อของ
ไม่ได้ดูสถาปัตสถา
no buy year
ไม่ไม่ได้สถาปัตยกรรมใด
ไม่ ไม่ซับไม่ซาบซึ้งแล้วก็ไม่ซึมซับด้วยค่ะ เป็นไงมึงชอบไหม เราพาไปดูตรงนั้นมาพลัด
ๆสถาปัตยกรรมเลยอะสถาปัตย
อันนี้คือพาราเดอร์พลัดปกติเวลาแฟนเอ็ดมาทำงานเอ็ดก็จะมาอยู่แถวนี้แหละมันอยู่ใจกลางเมืองแต่จะพา
เป็นคนไหนคะ
<laughs> มีหลายคนใช่ไหมพาแอนไปดูมาร์คพลัดนะครับมันจะมีตึกหนึ่งที่เป็นตึกเก่าที่แบบสวยๆอยู่ตรงเนี้ยอยู่เดินจากถนนคนเดินไปไม่ถึงสามนาที ข้างหน้า กลางเมืองเลยนะครับอันนี้จะเป็น Alte Rathaus นะครับก็คือศาลาว่าการจังหวัดเก่านี่ ตรงนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าในอนุสาวรีย์อะไรตอนนั้นน่ะเนี่ยเขาจะเอาดอกมงดอกไม้เลยมาวางเต็มเลยเพราะว่าตอนนั้นน่ะมีตำรวจเยอรมันโดนนะคนผู้อพยพฆ่าตายตอนที่เขาแบบว่าปฏิบัติหน้าที่เนาะเขาก็เลยแบบเหมือนมาเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ย เป็นอนุสรณ์แบบที่ระลึกอะไรเงี้ยเอ็ดได้ทำคลิปแยกไว้ด้วยนะว่าแบบยุโรปกับเยอรมันอย่างเงี้ย ตอนนี้ยังยังน่ามาเที่ยวอยู่หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้คือเราเราอยู่มาสิบกว่าปีอย่างเงี้ยเราก็เห็นความแตกต่างเยอะเหมือนกันนะตั้งแต่แบบสมัยรัฐบาลป้ามาเคิลเขารับผู้อพยพแบบว่าไม่ได้กลั่นกรองมาเยอะมากปัญหาทางด้านสังคมวัฒนธรรมมันก็ตามมาเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าเราเห็นความเปลี่ยนแปลงเอางี้ดีกว่าตาดียังเด็กอยู่เลยแกแล้วก็โดนแบบชาวต่างชาติเนี้ยเออทำลายแล้วก็เสียชีวิตเลยเนี่ยดูดียังเด็กหน้าตาดีด้วย
อายุสามสิบขวบเองเธอ
จริงๆของการที่แบบมันเป็นเมืองใหม่ก็การเดินทางเนี่ยมันง่ายถนนก็จะคือจะเป็นเลขเป็นตัวเลขเป็นเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าอะไรเงี้ยเหมือนประมาณที่นิวยอร์กเนาะ
พี่ประเพณี
First Avenue Fifth Avenue อะไรเงี้ยแล้วแบบมันเป็นบล็อกถ้าเป็นเมืองเก่ามันก็จะแบบ Kaiserstraße เป็นอะไร Bahnhofstraße อะไรของมันผังเมืองมันก็จะแบบงงๆนิดนึงอะไรเงี้ยอยากมาดู
ฝั่ง
Wasserturm เราก็เลยพามาแวะวันนี้
เหรอคะ
<laughs> จริงๆจริงๆฉันจะมาแวะอีกก็นอนเราถ่ายให้ดูร้อยล้านครั้งแล้วใครที่ติดตามช่องฉันเย็นไม่ติดตามช่องฉันมึงไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรกูรู้เลยไม่ดูคลิปกูใช่ไหม
ใช่เหรอคะ ไม่ได้ดูทุกคลิปค่ะ
<laughs> ใครอยู่ใกล้ๆมันฮามนะครับพวกเนี้ยลดหมดเลยลดเยอะเหมือนกันนะเธอลองมาดูนะดูดิ เนี่ยถ่ายให้ดูชัดๆเลย แกลดราคาฉ่ำเลย พวกนี้คือลดราคาหมดเลยนะคะ อันนี้จากพันสี่ห้าสิบ เหลือเก้าเก้าเก้าแล้วก็สิบห้าเปอร์เซ็นต์ on top อีกเนี่ย Celine มีลดราคา โอ้ย Miu Miu ใบนี้น่ารักอะเธอ น่ารักไหม วาย ทู เค เนาะ ตอนนี้ห้างเขามี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ on top นะครับสำหรับสินค้าที่ลดราคาอยู่แล้ว ถ้าเต็ม สองพันแปดร้อย เธอ ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วาย ทู เค ไหม ไม่เหมาะกับเรดดี้เนาะเหมาะไหม นี่ Miu Miu ใบนี้จาก สามพัน กว่าเหลือ สองพันแปดร้อย สองพันสามร้อย แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ on top แต่สายมันสั้นเห็นปะแต่น่ารักดีเนาะ ดูดิ หนังเงาอ่ะ เท่ดีว่ะ สิคลาสสิกเนี่ยกุชชี่ก็มีลดนะเธอดูดิ สวยอยู่นะ นี่ใบนี้ก็ลด ลดฉ่ำนะเนี่ย พวกเนี้ยลดหมดเลยเธอ กระเป๋าแบบ วาย ทู เค วงพระจันทร์เนี่ย คือตอนนี้กระเป๋า Bottega คือฮอตมากรุ่นเนี้ยน่ารักเนาะ โคตรสวยเลยอะแต่อันนี้ไม่ลดนะคะ เนี่ย จะลดเฉพาะรุ่นเนี้ย อืม ไม่ค่อยเก๋เท่าไหร่ ลด น่าจะเป็น crossbody bag ป่ะเนี่ย น่ารักดี ลดราคา น่ารักจังเลยอ่ะพันสาม แต่ Celine ไม่ลดราคานะคะ นี่คือดัก ดักฝุ่นขั้นสุด เอฟ ซี ลดนะ Miu แบรนด์ที่ฮอตที่สุดแห่งปีนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะเธอ แต่ไม่ลดเช่นกัน น่ารักเนาะ หนังแบบหอมมาก มันเป็นกระเป๋าโง่ๆเนาะสองร้อยห้าสิบยูโรเธอ คูณสามสิบห้าเข้าไปอ่ะถือไปทะเลอ่ะ น่ารักดีนะ แต่แม่งโคตรไร้สาระเลยมึงดูราคาดิ นี่อันนี้ลดแล้วนะยู เรายังไม่เจอกระเป๋าที่เราชอบเนาะ ก็ไม่เสียตังค์ไม่เป็นไรมีแล้ว รัวๆเลยนะครับ เพราะเรารู้ว่าเราจะมาเอาอะไร จะมาดูเสื้อผ้าผู้หญิง แล้วก็เสื้อผ้าผู้ชาย แต่ว่าเสื้อผ้าผู้หญิงเนี่ยก็จะดูของ Miu Miu นะ ก็เดี๋ยวต้องขึ้นไปชั้นบนๆเนาะ แต่ของผู้ชายคือลดกระหน่ำมากเธอดูดิ แผนกรองเท้าคือเซลล์ขั้นสุด เอฟ ซี เซลล์ทุกแบรนด์ Christian Louboutin ก็เซลล์นะครับ เซลล์ทุกสิ่งอย่างเลยเธอ sneaker คู่นี้ตอแหลดี เนี่ยเซลล์เหลือห้าร้อยยูโรเองหมื่นกว่าบาท คู่นี้ก็เซลล์นะของชะนีอ่ะเลิศอยู่นะ แต่มันไม่ได้บอกว่าเซลล์เหลือเท่าไหร่ อันนี้คือส่วนของ Dior ที่เซลล์หมดเลยนะครับเนี่ยบัลเลน่าอะไรอย่างงี้ก็เซลล์ สามน่าจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่าเซลล์นะครับราคาเต็ม แปดร้อยห้าสิบ น่าจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เซลล์แบบ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว on top อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของที่เซลล์แต่คือห้างแบบผีหลอกมาก Silk Fendi แกมันจาก หนึ่งพันสี่ร้อย ลดครึ่งหนึ่งเหลือ เจ็ดร้อย แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ on top เนี่ยคุ้มราคานะถ้าซื้อตอนเนี้ย ลดกระหน่ำมาก เนี่ยของที่ลดราคานะครับ Celine ก็คือเซลล์ฉ่ำเลยนะ ตัวนี้สวยอ่ะสวยมากเลยอ่ะ ราคาเต็ม สองพัน กว่าเนาะ เนี่ยเสื้อที่เป็นแบบลาย monogram ของ Celine ก็สวย เสื้อ Miu Miu ของชนีตัวนี้เหลือ สี่ร้อยห้าสิบ ลดครึ่งหนึ่งไม่ on top แล้วนะถ้าครึ่งหนึ่งก็คือครึ่งหนึ่งเนี่ยครึ่งหนึ่งทั้งราวเลยเธอ มันก็ควรจะครึ่งนะ Miu Miu คอลเลกชันใหม่ไปแล้วกันเสื้อที่ฉันอยากได้มันไปหมดแล้วเธอเสียดายว่ะ เสื้อผ้า Miu Miu คือน่ารักสุดแล้วอะ ที่ฉันอยากได้มันโซเอาไปแล้วเธอเสียใจ ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียเงิน อาผู้ชายที่เป็นแบบ high-end นะครับก็เซลล์ฉ่ำเลยค่ะ นี่ของผู้ชายนะคะเซลล์ฉ่ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Jacquemus Casablanca มีอะไร Prada Dior Celine ฉ่ำเนี่ย Dior Gucci Loewe Dior Casablanca คือลดฉ่ำมากแต่ว่าไม่เท่าอังกฤษที่เอ็ดเคยไปปีที่แล้วเนาะที่เขาลดเอ็ดได้กางเกงแซงมาตัวละร้อยอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้มันยังแบบสี่ห้าร้อยอยู่เนาะส่วนของรองเท้านะครับที่ลดราคาก็คือมีหลายแบรนด์มากเนี่ย Prada Louboutin ก็ลดนะอย่างนี้แล้ว on top อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยราคาไม่แรงนะ คู่นี้แอบสวยนะเนี่ย ห้าร้อยยี่สิบห้า ลดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Louboutin มีความเป็น Loro Piana เนาะ ไหนๆมาละเข็มขัดก็ได้ ตรงนี้ลดหมดเลยนะเธอ มาดูเอาเอง มามันไม่มีไซส์ฉันเว้ยแล้วคิดว่ามันน่าจะแพงกว่านี้ด้วยครั้งนี้มันลดอีกเหลือสองร้อยแปดสิบกว่ายูโรอ่ะก็เลยจัดเลยค่ะสวยเนาะ ทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้เซลล์หมดเลยนะครับมันจะเซลล์ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าหลายๆอย่างที่เป็นแบบว่า Classic Item New Collection ที่แบบช็อปมันไม่เคยเซลล์อ่ะห้างนี้จะเซลล์ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งเอ็ดว่าโอเคเลยนะเสื้อยีน Dior ตัวนี้น่าสนใจอ่ะราคาเต็ม หนึ่งพันแปดร้อย ยูโรไม่รู้ลดกี่เปอร์เซ็นต์สวยเนาะมันมีลายกาหนาตรงนี้ด้วยเบาๆเธอมันเก๋มากเลยอ่ะ เนี่ยแล้วข้างหลังมันเป็นอย่างเงี้ยเธอ เนี่ยสวยอยู่นะเธอ ลดเหลือเก้าร้อยเหลือประมาณสามหมื่นห้า อยากได้ว่ะ ตัวนี้ เสียดายเนาะมันใหญ่ไปหน่อยเนาะใส่แล้วมันเกินร่างเอ็ดไปเนาะแต่มันเท่ดีนะนี่มีลายกานาชด้วย เป็น oversize jacket ไปเลยเธอ มันดูตลกไหมอะ อยากได้ว่ะ รถเครื่องโดนมานะคะ ฉันเป็นเพื่อนที่เลวมากเลยค่ะ พาอีแอนมาเที่ยวแต่กูหนีมาช้อปปิ้งอีแอน เดินไปวัดสะถ่วมเรียบร้อยละเดี๋ยวไปเจอแอนที่วัดสะถ่วมนะคะเอ้ยคุณแอนก็มาเดินเตร็ดเตร่อยู่แถวนี้เรียบร้อย เอ็ดดี้ก็ได้ของมานะคะ จุกๆ no buy year เริ่มต้น เอ่อ January ก็จึ้งเลยค่ะ เออ เลิศปล่อยเด็กมีปัญหามาเดินอยู่คนเดียว <laughs> หลงทางอ่ะ เสียใจอ่ะ แต่ฉันอยากได้ของแจ็คเก็ตจริงๆอะไรเงี้ย ก็เลยมาตามล่าอีกครั้งนึงแต่มันเอาไปแล้วก็ได้อย่างอื่นมาแทนนะคะ เออ นี่สรุปฉันได้อันนี้มาแทนจ้า ราคาโอเคเลยอ่ะเธอลด สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ on top เหลือ สองร้อยแปดสิบ กว่า ยูโรคูณ สามสิบห้า สามสิบหก เข้าไปเนาะ ก็งามอ่ะ เป็นไซส์ฉันด้วยฉันที่แล้วฉันมาดูกับเพื่อนเมย์แล้วไม่มีไม่ไม่มีไซส์ฉันก็โชคดีที่ฉันไม่เอา เพราะว่ารู้สึกว่ามันถูกลงด้วยคิดว่า หรือเท่าเดิมก็ไม่รู้จำไม่ได้แปดนาทีทันไหม จะขึ้นรถนี่ยังไม่เห็นสถานีรถไฟเลยมึง
นาย
อ๋อ แต่แท็กสิบนะมึง ชานชาลาที่สิบ <laughs> วิ่ง เร็ว อยากเห็นจีนอพยพวิ่งไผ่แล้ว หลีไผ่แล้วก็ <laughs> เวลาเป๊ะ <laughs> หนึ่งนาทีก่อนรถออกนะคะ คุณแอน โอเคไหม Fitness First เมื่อกี้เป็นไงบ้าง สี่คูณร้อย
ต้องชดเชยด้วย อะไรนะเรียกว่าแท็กใช่ไหม ชดเชยด้วยครีมชีส